มีงานวิจัยอีกตัวหนึ่งค่ะครูเกตก็คือตัวโปรตีนจากพืชก็คือมาจากตัวถั่วลูกไก่หรือว่า
อืม ค่ะ
chickpea นะคะ ตัวนี้เป็นงานวิจัยจากอียิปต์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ จากงานวิจัยที่ชื่อว่า Novel Promising Reproductive and Metabolic Effects of Cicer arietinum L Extract on Letrozole Induced Polycystic Ovary Syndrome in Rat Model นะคะ ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Ethnopharmacology นะคะ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของประเทศอียิปต์ค่ะครูก้อย
โอเคค่ะ อันนี้เขาทำการศึกษากับหนูเพศเมียนะคะที่มีปัญหา
อืมค่ะ ค่ะ
PCOS นะคะ โดยการเหนี่ยวนำให้หนูนี่แหละเป็น
อืม
PCOS ก็คือภาวะ
อืม
Polycystic Ovary Syndrome ถุงน้ำรังไข่หลายใบ
อืม
แล้วก็ทำให้การตกไข่เนี่ยมีความผิดปกตินะคะโดยการศึกษาบอกว่าสารสกัดของถั่วลูกไก่หรือว่า chickpea นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
มีผลต่อฮอร์โมนรังไข่
ค่ะ อืม
การตอบสนองของออกซิเดชันและก็การเปลี่ยนแปลงทางเนื้อเยื่อวิทยาของรังไข่นะคะ ต่อหนูที่เป็น
อืม
PCOS นะคะพอเขาได้ให้หนูเนี่ยนะคะกินตัว
ค่ะ ค่ะ
chickpea นะคะหรือว่าถั่วลูกไก่เนี่ยสามารถปรับปรุงความผิดปกติของระบบสืบพันธุ์
อืม
และก็ระบบเมตาบอลิซึมได้นะคะ ซึ่งสองส่วนนี้มีผลต่อการเกิดภาวะ PCOS หรือการเกิดภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรังนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะคะโปรตีนจากพืชนะคะที่ส่งผลต่อภาวะเจริญพันธุ์ก็ยกตัวอย่างเช่น
อืม
โปรตีนจากถั่วเหลืองโปรตีนจากถั่วลูกไก่นั่นเองค่ะ
อืม ถั่วลูกไก่ค่ะ